มิ้น มิ้นบอกมันเนอะ ปีนี้อ้ายจะเอาน้ำผึ้งไปตวยเนอะ บอกมัน น้ำผึ้ง
เอาไปเลย
พ่อจะเอาไปเนอะ พ่อจะเอาไปเนอะ อยู่ตี้แม่มิ้นเลย บ่ไป พ่อเอาไป 2 ปีแล้ว
เอาไป เออ ไปเตย
เดี๋ยว เดี๋ยวเลย
พ่อเอาไป 2 ปีแล้ว บ่ไป เอาไป
เอาดูจะไปของซ้ายวะลูก
2 ปีแล้ว 2 ปีแล้ว พ่อดูแล พ่อจะเอาไปแล้วปีนี้
ไป อ๋อ ป้อหาหมอแล้ว เอาอย่าเมียบ้านแล้ว อย่ารับแล้ว
แก้วกัน แก้ว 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 แก้ว
เอา เอา เออ กั้นขาปีกายกันยังไงกันกัน
อันนั้นคือว่าเปิ้นชอบถ่ายรูป
สั่งว่า เองเอาเปิ้นห่อเปิ้นรับได้ไง เออ ไอ้ว่าใจเนี่ย กันบ่สั่งคนว่า
จับได้แล้ว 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 จับได้แล้ว
ตายแน่ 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 เข้าใจ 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 ตาย ตาย ไฟ ไฟหนึ่งนะ ไลฟ์ก็ได้อยู่ได้หนึ่ง ไวไฟหนึ่งเป็นอย่างม่วง อันหนึ่งเขาจะขาย